เพื่อเชิญท่านมาสังเวยท่านรองผู้ว่ามาถึงบริเวณงานแล้วนะครับท่านวสันต์ชิงชนะนะครับ
เรามาสิ
เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้มีเกียรติก็จะทยอย
ประกรรมกัน สาธุสาธุเด้อพระครูประกรรมนะคะ
เข้าร่วม รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการ
ให้ สุขภาพแข็งแรง
ท่านรองนายกนะครับก็
งานราบรื่นไปได้ด้วยด
ถึงบริเวณงานแล้วนะครับ หัวหน้าส่วนราชการก็ อยู่ณบริเวณด้านหน้าศาลประกรรมนะครับ
เออเห็นจังสิในแม่ล่ะ
เจ้าหน้าที่ท่านใดพอจะยกเก้าอี้มาเสริมได้ก็ขออนุญาต กับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกได้กรุณาจุด ธูปเทียน นะครับ เพื่อสักการะศาลประกรรมนะครับ จุดเทียนแล้วก็จุดธูปเก้าดอกหลังจากนั้นก็ยกเครื่องขมานะครับ
สวัสดีค่ะแม่ตายสวัสดีค่ะแม่น้องแม่แม่ทุกท่านเลย นะโมนะโม อย่าไปดึงสั่งเพิ่น เฮ้ยเบิ่งเบิ่งนี่
ท่านนายกรับเครื่องขมาตั้งจิตอธิษฐานขอให้กิจการงานในวันนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยไร้อุปสรรคและปัญหาต่างๆทั้งปวงอะไรไม่ดีไม่งามขอครูบาประกรรมศาลประกรรมเชือกประกรรม องค์สุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางได้ขจัดปัดเป่าออกไปขอแต่ความเป็นมงคลจงมาสู่พี่น้องชาวไทยทั่วทั้งประเทศพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์มีอายุมั่นยืนการเงินมั่นคงการงานมั่นคงดำรงชีพโดยสุจริต
มาอยู่กับพี่อลินนะคะ สาธุค่ะอยู่ดีมีแฮงขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะคะ
มีความปลอดภัยในทุกย่างก้าวขอการดำรงชีวิตขอศาลประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องชาวช้างที่นำช้างมาร่วมกิจการงานในวันนี้ให้สำเร็จรุ่งเรืองไปด้วยดี
เฮงปังปัง ใครไม่เห็นก็ขอให้น้องรักและเอ็นดูค่ะ
ขอเจ้าหน้าที่เปิดน้ำ
ตักบาตรบนหลังช้าง
แขกเต็มนะคะพี่อารมณ์
ตามลำดับได้ค่ะนี่เป็นในส่วนของการประกอบพิธีในส่วนของการตักบาตรบนหลังช้างนะคะซึ่งจะมีรายละเอียดที่จะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบพอสังเขปดังนี้ค่ะ
Please allow me to briefly describe what is going to happen next. In the next moments, Mr. Chamnan Chunta, the Governor of Surin Province,
มาแล้วจ้า
the chairperson of the ceremony, will arrive at the venue, and then he is going to light up the candles and incense to
หามุมหามุมค่ะนี่นะ โม
dedicate to the Buddhist three gems. And then after that, the master of ceremony in the Buddhism ceremony, Mr. Pitak Prachum Chalat, the
ค่ะ
former
จ้าเป็นอย่างค่ะ
Government agencies from
ว่าเป็นหยังจ้ะ
Office of Culture, Surin Province, will lead the ceremony. And after that, we are going to proceed to the alms giving ceremony on the elephant back. We have provided four grandstands for you to offer to the monks on the elephant backs. Please be reminded that for your comfort and easy of the process, please offer only three sets of the alms,
ขาเนาะ
as we are providing
โอ้ยไม่เขียว บอกนั่นก็คือเก่า
for other guests chances to offer the alms too. All over the world to participate in
วันนี้อาวุธเราไม่เอา
this event.
มานะคะนี่เพราะว่าติดนะคะนี่ติดลิขสิทธิ์
And together with the monks who are well-known monks and respected monks from Surin province to commemorate the king's 76 years of anniversary.
ขากล้วยเหนียงพร้อมค่ะนี่
ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะขอต้อนรับท่านชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยท่านมัณฑนาชื่นตานายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
And as of now, Mr. Governor of Surin Province, Mr. Chamnan Chinta, has arrived the venue. Proceed to the next agenda in a short moment.
ทุกท่านคะในส่วนของการทำบุญตักบาตรบนหลังช้างของจังหวัดสุรินทร์ถือได้ว่าเป็นแห่งเดียวในโลกนะคะและเป็นประเพณีที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างชาวสุรินทร์กับช้างซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะคะและความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาค่ะซึ่งจัดขึ้นในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาคือวันอาสาฬหบูชาของทุกปีและวันนี้ตรงกับวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะ
Ladies and gentlemen, the alms giving ceremony on the elephant back is normally done on the Asalha Bucha Day or the start of the Buddhist Lent Day as a symbol of our beliefs in Buddhism.
เก่งแท้ แม่เขียวถ่ายเป็น วิดีโอนะคะนี่ ไว้ดู ย้อนหลัง
And today it is
ระวังโทษพวก
on the 10th of July 2025, and we are now all together help and commemorate this.
ด้วย เด้อค่ะ ซอยอยู่ค่ะนี่
ธนาชื่นตา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ ราชการผู้ใหญ่ที่ได้รับเชิญไว้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ขอเรียนเชิญครับ
เด้อวสันสาธุค่ะนี่ เป็นวันอาสาฬหะนะคะนี่ ขอให้นโมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นวันเกิดของนางนะคะ วันอาสาฬหบูชา สุดเปียกดิ คนน่ารักแท้มาช่วยหลาว่าสันค่ะ หันหน้าไปทางคุณ พี่อลิน4 ปีกว่าแล้วนะคะเนี่ย จ้ามาเป็นหยัง แต่พี่อลินตัวเล็กนะคะนี่
และในวันนี้นะครับทางพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณโกศล เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์มายุทธเจ้าอาวาสวัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโรท่านมีเมตตาต่อ
น้องอลินนะคะน้องอลินเป็น เอ้ยเสียงหวานคักแท้
เหล่าทหาร ที่อยู่ตามแนวชายแดน
ค่ะขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีจ้า
ของประเทศไทยนะครับด้านจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษก็ท่านมีเมตตาที่จะ
สาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
มอบ
เฮงๆปังๆค่ะ
อาหารต่างๆนะครับที่ จะใช้ในการดำรงชีวิตของท่านทหารเหล่าทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายชา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีได้รับมอบของที่ทางพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณโกศลได้มอบให้กับเหล่าทหารโดยขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้รับมอบแทนนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวรอแป๊บ
ขอเรียนเชิญรับมอบ